สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาเที่ยวชมอยู่ในสวนฝรั่งกิมจูครับอยู่ในแดนภาคใต้ครับอ่าเดี๋ยวมาพบกับคนที่นำพาเรามาก่อนนะครับแล้วก็ไปพบกับเจ้าของสวนเลยทีเดียวอ่ามาเลยครับมาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมณรงค์ใจบุญจันทร์ เป็นข้าราชการอยู่อำเภอรัศดาครับ ชื่อเล่นก็ชื่อพี่โตครับ
อ๋อ พี่โตพี่โตพาเรามาเที่ยวสวนฝรั่งกิมจูเนาะ
ครับผม
อ่าไม่มาไม่ได้ใช่ไหมแปลงนี้
ไม่มาไม่ได้ครับ
ต้องมีอะไรเด็ดแน่นอน
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมก้องเกียรติเกื้อกูลครับ น้องหนึ่งครับอำเภอรัศดาอยู่จังหวัดตรังครับ
อ่า อ่าเจ้าของสวนฝรั่งกิมจูกี่ไร่ครับผม
เจ้าของสวนครับ สี่ไร่เศษครับ
สี่ไร่เศษ
ครับผม
นะครับอ่าตอนนี้กำลังเก็บลูกเลยโอ้โหดกมากสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมอันนี้น้องเขาเปิดให้เราดู
ครับผม
สี่ห้า ลูกนะครับกำลังเก็บผลผลิตเลยนะครับเอ่อน้องหนึ่งครับปลูกฝรั่งกิมจูเจอปัญหาอะไรมาบ้างครับก่อนหน้านี้
โอ้ โรคครับ มันจะเป็นโรคแมลง แล้วก็อ่าจะเป็นต้นโทรม
อืม
หลายรูปแบบเลย
เป็นตั้งแต่ปลูกเลยไหมเนี่ย
อ๋อเริ่มทิ้งเอ่อทิ้งช่วงหนึ่งปีครับ
อ๋อนะ
จะมีโรค
อ่าปีที่แล้วปีที่แล้วนะครับอ่าแน่นอนก็ต้องมีการเก็บผลผลิตปีที่แล้วผลผลิตเป็นยังไงครับ
ผลผลิตก็ตกประมาณอ่าห้าหมื่นของห้าหมื่นกว่าลูกครับ
ห้าหมื่นกว่าลูก
ครับ
เก็บกี่รอบเนี่ยห้าหมื่นกว่าลูก
สองรอบครับ
ประมาณสองรอบ
ครับผม
นะครับห้าหมื่นกว่าลูกเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
ห้าแสนกว่าครับ
ห้าแสนกว่า
ครับผม
อ่าแล้วปีนี้ที่มันดกได้ขนาดนี้สวยงามขนาดนี้ขนาดเก็บไปแล้วนะครับแล้วก็ใบเขียวแตกยอดดีมากเลยเมื่อกี้เราดูกันน้องเขาพาชมนะครับเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
นี่ครับ
อะไรเอ่ย
โฟซีครับ
เอาโฟร์ทรีมาใช้นะครับฉีดไปกี่ครั้งครับ
ครับผม สองครั้งครับ
สองครั้ง
ครับผม
นะครับฉีดทั้งสี่ไร่ครึ่งเนี่ยนะ
ฉีดทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะครับผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ ลูกออกแสนสองครับ
ลูกออกแสนสองหนึ่งแสนสองหมื่นลูกเหรอครับ
ครับผมหนึ่งแสนสองหมื่น
อ้าว ปีที่แล้วได้ห้าหมื่น
ครับผม
ปีนี้ได้แสนสอง
ครับ
แสนสองลูกละสิบบาท
สิบบาทครับ
กลายเป็นเงิน
ล้านสองครับ
ล้านสองโอ้โหพี่โตครับ
ครับ
เราอยู่ในสวนฝรั่งเงินล้านใช่ไหมเนี่ย
พลังเงินล้านครับ
อ่าฝรั่งเงินล้านนะครับถึงว่าไม่มาดูไม่ได้ครับโอ้สุดยอดมากๆเลยหนึ่งแสนสองหมื่นลูกซัดไปแล้วล้านกว่าบาทแล้วยังได้อยู่ต่อไหม
ได้ต่อเนื่องเลยครับ ทั้งปีเลยครับ
ได้ทั้งปีเลย
ครับผม
โอ้โหถ้าอย่างนี้
ประมาณห้าเดือน ล้านสอง
อ๋อล้านสองนี่ใช้เวลาเก็บไปทั้งหมดห้าเดือน
ห้าเดือนครับ
แล้วยังเก็บต่อไหม
เก็บต่อเลยครับ
อ้าวผมว่ามันน่าจะทะลุสองล้านนะดูแล้วแบบนี้นะครับดีใจไหมครับแบบนี้
ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากเลยนะครับเป็นเพราะว่าเอาตัวนี้มาใช้
ครับผม ใช่ครับ
แล้วปุ๋ยเคมีลดไหมครับ
ลด ลดครับจากอ่าสิบห้าวันใช้ครั้งครับ อันนี้สองเดือนใช้หนึ่งครั้งครับ
โอ้โหก็ลดไปเป็นหมื่นไหมเนี่ย
หมื่นนิด
อ๋อลดก็ลดหลักหมื่นไปแล้วยาเคมีภัณฑ์ยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนเป็นไง
ๆเอ่อลดมาใช้อ่าตัวเดียวยาฆ่าแมลงกับนี่
อ่า
ปกติจะใช้ประมาณหกตัว
พวกยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงเนี่ยนะ
ครับผมยาบำรุงประมาณหก
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ประหยัดโคตรครับ อ้าวงั้นถามเลย
ครับผม
โฟร์ทรี ใช้ไปทั้งหมดกี่ซองครับ
อ่าสองซองยังไม่หมดเตรียม
สองซองยังไม่หมด จริงไหมเนี่ยพี่โต
จริงครับ สองสองยังไม่หมดเลย
อ้าว อย่างนี้ก็ประหยัดมากเลยดิครับ
ประหยัด
โอ้โห
คุ้ม
ประหยัดมากอย่างนี้ แพงไหมครับโฟร์ทรี
เอาถูกเลย
<laughs> มันถูกไปเลยใช่ไหมครับอ่า
<laughs> ครับผม
นะครับ แล้วได้ผลลัพธ์ผลผลิตดีขนาดนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงจากหลังที่เราเอามาใช้มาฉีดเนี่ย อ่า มันมีลักษณะต้นเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงต้นจะเขียวลูกขนาดใหญ่
อ่า
มันจะเอ่อมีดอกต่อมา ลูกต่อลูกต่อนี่
เออ เป็นรุ่นๆออกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผมได้ขายทั้งปีครับ
โอ้โห อย่างนี้นะครับ ชอบจังเลยเกษตรกรบอกว่าได้ขายทั้งปีก็ได้เงินตลอด
ครับผมไม่ขาด
อ่า นะครับ แล้วดูครับยอดครับท่านผู้ชมครับ ดูยอดครับ เนี่ยแทงยอดออกมาตลอดเลยนะครับ อ้าว ขอบคุณน้องหนึ่งมากแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟังในส่วนของฝรั่งกิมจู
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณพี่โตที่พาเรามา พี่โตเห็นเกษตรกรเป็นแบบนี้แล้วดีไหม
ดีครับ เอ่อ เห็นเกษตรกรได้มีรายได้ก็มีความสุขครับ
เออ โอเค อ่ะ ขอบคุณน้องหนึ่งมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่า วันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับผม